สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพังปูเป้เหมือนเดิมครับ กับบรรยากาศช่วงเย็นๆครับผม วันนี้มาดูพังคำแพงนะครับ อยู่ที่ใต้สะพานบรรทราชนะครับ แล้วก็มีอีกหลายเชือกเลยนะครับผม นู่นนะครับ สี่ห้าเชือกนะครับ ส่วนเชือกนี้ก็เป็นช้างที่มีเหตุการณ์นะครับ ที่ว่าทำควานนะครับผม ได้เอามาอยู่บ้านทราชนะครับ อยู่บ้านทราช อยู่ในการดูแลของควานอ้วนนะครับผม ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับ เพราะว่าไม่มีควานอยู่นะครับ ตอนนี้ <laughs> ก็ยืนถ่ายใกล้ๆนะครับ มันจะมืดหน่อยนะครับผม เพราะว่าอยู่ใต้สะพานนะครับ นี่ก็กินอ้อยครับ โอ้โซ่ใหญ่มากครับผม ต้องป้องกันไว้ก่อนครับผม ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งของสะพานนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้นะครับ ว้าดูหน้าตานะครับ มันช้างที่แบบนิ่งๆนะครับ แต่นิสัยดุร้ายนะครับ อ้วนมากนะครับผม ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ช้างน้อยนะครับ ช้างใหญ่แล้วนะครับผม อายุเยอะแล้วนะครับ อยู่ห่างๆดีกว่าครับ ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับ เป็นมงคลน้อยนะครับ ขันเงินสมบัติ พังโบวี่ แล้วก็ดับเบิลพายภูผานะครับ ห้าหกเชือกนะครับ อยู่ใต้สะพานนะครับผม บรรยากาศดีนะครับ ช่วงนี้
เบิ่งเบิ่งจั่งซี้คือบ่เฒ่าเนาะ
เย็นๆนะครับผม
ว่าบ่ หนังบ่ค่อยเหี่ยว หนังตึง
ก็ยังนิ่งอยู่นะครับผม นิ่งแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ก็สั่งได้ครับ แต่ว่ายังไม่กล้าออกเดินนะครับ ยังไม่มีควานฉี่นะครับ ก็ตักน้ำให้อาบให้กินเอานะครับ แล้วก็เก็บทำความสะอาดนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามนะครับ สำหรับแม่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ ย้อนหลังนะครับ นี่ก็เป็นพังคำแพงนะครับผม
ก็ซึม
มันจะซูมเข้าไปใกล้ๆ โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับผม
บ่ หนังบ่เหี่ยวเนาะ บ่ เหมือนช้างอายุอ่อนอ่อน พู้น เดี๋ยวขึ้นมาแล้ว
มงคลน้อย งายาวมากนะครับ ใหญ่ด้วยนะครับผม ใต้สะพานนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ส่วนเชือกนั้นก็เป็นบัวตองครับผม กำลังเอามาลงน้ำควันต้งนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปให้แม่ๆได้รับชมนะครับ
พรุ่งนี้จะไปแฮ
อยู่ห่างๆครับผม ตรงนี้ก็จะพาปูเป้ไปออกงานนะครับ ผมอยู่ที่
อาโต
จักราชนะครับ ที่
โต
โคราชนะครับผม ไปแต่เช้าเลยนะครับ ว่าจะไปวันนี้นะครับผมแต่ว่า ควานวันตะไป แห่งานมาเหนื่อยแล้วก็เลย ไม่ไปครับค่ำด้วยครับกลัวฝนตกด้วยครับผมก็เลยจะไปพรุ่งนี้เช้าดีกว่า
โตพาถู
ถอยถอยโต๊ะ
ร
เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมา
ถจะพาไปรถ
ถ่ายคลิป
โต
ให้ดูเรื่อยๆนะครับคุณแม่
บอกรถโต
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ